น้ำเลี้ยงต่างๆในพืชของเรา แค่นิดเดียว นิดเดียวประมาณนี้ได้ผลดีนะครับอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่านั่นแหละ ใช่ไหม ปล่อยไว้ไม่ได้นะอันตรายมากสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะต้นที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือต้นใบแมงลักนะครับ ปัญหาในวันนี้คือ มันจะมีแมลงชนิดหนึ่งใครเคยเจอบ้าง มันจะมาช่วงบริเวณ หน้าฝนอย่างเงี้ย ช่วงที่มีอากาศความชื้นเยอะๆหรือว่าฝนตกบ่อยๆนะครับแมลงพวกนี้จะมานี่เป็นการซูมให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยแมลงพวกนี้นะ มันจะมาดูดกิน ตัว ท่อน้ำเลี้ยงต่างๆในพืชของเรานะครับ ดูดกินพวกคลอโรฟิลล์สีเขียวเนาะ อย่าปล่อยไว้นะครับถ้าปล่อยไว้มันจะเกิดเนี่ยจะให้ดูผลการที่ปล่อยไว้ผลการที่จะล่าใจ เป็นไงนี่ ผมว่าคนที่ปลูกผักกินเองคงจะต้องเคยเจอกับปัญหานี่แหละ อันดับแรกจะพาดูก่อนนะจะให้ดูก่อนว่าวงจรเขาจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเขาจะดูดกินอย่างนี้เลย ดู ยอดกะเพรายอดแมงลัก ใบจะหงิกจะงออย่างนี้เลยเห็นไหม วิธีการป้องกันมีไหมมีนะครับ ก็คือตัดทำลายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้ตัวยานะครับ ไม่ต้องเป็นตัวยาเคมีนะแมลงพวกนี้จะอ่อนแอกับพวกยาสมุนไพรมากๆนี่ผมจับมาให้ดูชัดๆเลย มันซูมกว่านี้อีกไม่ได้แล้วนะ อยากจะให้เห็นตัวแมลงนะครับ นี่ตัวจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเพลี้ยประเภทของเพลี้ยดูดนะครับ เป็นแมลงของดูด เอาน้ำเลี้ยงต่างๆเนาะที่แรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะแต่พอเริ่มสังเกต เริ่มลามมาแล้ว ลามมาหาต้นแมงลักของผมต้นใหญ่แล้ว ปัญหาที่ตามมาคือเพื่อนดู ยอดมันจะเหี่ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย ก่อนจะไปดูวิธีการป้องกันนะครับวิธีการกำจัดวิธีการป้องกันไม่ได้ยากหรอกง่ายๆอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เนี่ย มันจะดูดน้ำเลี้ยงจนเหี่ยวงี้นะ เนี่ยตัวแมลง เห็นไหม น้อยคนจะได้เห็นนะครับ จะให้ดูก่อนนะชัดๆก่อนนะ ไปดูวิธีการกำจัดวิธีการป้องกันกันตัวที่สามารถป้องกันและกำจัดได้มีอยู่2ตัวนะครับ ใช้เป็นน้ำหมักใบยาสูบก็ได้ นี่นะ น้ำหมักใบยาสูบ เนาะแต่วันนี้ผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ ยาสีฟัน เนี่ยตัวเนี้ยตัวยาสีฟันนี้สามารถกำจัดแมลงได้เหมือนกันเนาะ วิธีการทำง่ายนะครับ อย่างที่บอกว่ามันง่ายมันไม่ได้ยาก ใช้ยาสีฟันแบบนี้ ถ้าเป็น ผมปลูกผมจะใช้ในปริมาณน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะ ผมก็ใช้ไม่เยอะนะครับใช้นิดเดียว ประมาณนี้ ต่อไปใช้เป็นสารจับใบ ซันไล นิดเดียวประมาณนี้ อย่างที่บอกแหละนะครับมัน แมลงพวกนี้มันกำจัดง่ายนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้าใครไม่มียาสูบอย่างเงี้ย แต่ทางที่ดีก็คือนายใช้น้ำหมักใบยาสูบแหละ แต่เผื่อใครไม่มีเนาะ จะใช้อะไรดีก็เนี่ย ใช้ตัวยาสีฟันนี่เลย สามารถใช้เยอะกว่านี้ได้ไหม ได้นะครับ แต่ของเรามันสูตรออร์แกนิกนะผมทำการละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ อัตราส่วนวันนี้อยู่ที่น้ำประมาณเกือบจะครึ่งลิตรแหละ อย่างที่บอกมันไม่ได้ยาก เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาด้วยนะ จะใช้ฉีดแค่ชั่วคราวนะครับ ฉีด เพราะมันต้องฉีดบ่อยเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วเติมเข้าไปใส่ฉีดได้เลย ผมก็จะใช้ประมาณนี้แหละเนาะ ผมมีแค่3กระถางเองนะครับ แมลงมันลง แล้วมันเอาไม่อยู่ มันจะลามไปต้นใหญ่แล้ว นี่ เดี๋ยวก่อนจะไปฉีดนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษาก่อน ก็คือละลายให้เรียบร้อย แบบนี้ แล้วไปหาขวดน้ำมา เทใส่ขวดน้ำไว้ ฉีดทุกวันได้ไหม ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเก็บกินด้วยก็ 2-3 วันฉีด1ครั้งก็พอนะครับ ที่สวนผมก็มันไม่มีสารเคมีไงเนาะ พอแมลงมาลงก็เป็นธรรมดาแหละ นี่ เก็บไว้นะครับ ไว้ในร่มนะ ไว้ข้างกระถางก็ได้นะครับ เวลาอยากจะใช้งานก็หยิบมาใช้เอา เอาต่อไปตัวนี้ตัวกำจัดแมลงเราจะมาฉีดกันดู ว่ามันจะมีฤทธิ์เป็นยังไงบ้าง มาดูไปพร้อมกันที่ตัวน้ำยาของเราจะได้ผลดีจริงไหม คอยดูนะ มันจะเริ่มหนีเห็นนี่ เมื่อคอยดู เห็นไหม ดู มันจะเริ่มหนีนะครับ เนี่ยฉีดอย่างนี้นะ 2-3 วันฉีด1ครั้ง 2-3 วันฉีด1ครั้งนะครับ แมลงพวกนี้มันจะหนีไปเองนะครับ ไม่ต้องใช้สารเคมีให้มัน อันตรายกับคนกินเนาะ อีกอย่างถ้าเราจะเก็บไปกินเราก็สามารถเก็บไปกินได้เลยนะ เริ่มไหมดูอะ ได้ผลดีนะครับเห็นหลายคนบอกว่าเวลาผมทำคลิปลงไปบอก มันจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ยดูตามนี้เลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ แมลงมันลงแค่ไม่กี่กระถางเองก็เลยอยากมาทำให้ดูนะครับทำคลิปให้ดู อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่านั่นแหละใช่ไหม นี่ไปละ วิธีการนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่บ้านพักอยู่คอนโดนะ ไม่อยากจะใช้สารเคมีใช่ไหม ปลูกเอาไว้กินกระถางสองกระถาง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวยากำจัดแมลงมาใช้นะ เพียงแค่ใช้ ตัว ยาสีฟันกับ ซันไลต์แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับต้นไม้ของเราด้วย เนี่ย ปลูกไว้กระถางสองกระถางนะครับฉีดไปเลย 2-3 วันฉีดหนึ่งครั้ง 2-3 วันฉีดหนึ่งครั้ง รับรองนะครับไม่มีแมลงพวกนี้มาลงเลย ไอ้ที่ผมปล่อยไว้ผมก็คือผมก็ชะล่าใจเหมือนกันแหละ ผมชะล่าใจนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เริ่มนี้ละจะให้ดู เพื่อนเห็นใต้ใบนะไหมดำๆนะ เนี่ย ส่วนมากมันจะอยู่ใต้ใบนะ ในซอกนี้ก็อยู่เนี่ยเห็นไหม ในซอกนี้ ฉีดเข้าไป อยู่ได้ไหม หรือว่ามันจะน็อกไปแล้ว เห็นไหมพอเวลาเขากินเขาดูดน้ำเลี้ยงเสร็จใช่ไหมดูดน้ำเลี้ยงเสร็จใบมันก็มันไปต่อไม่ได้ใบก็จะม้วนนะครับ สุดท้ายมันก็จะเหี่ยว นั่นน่ะเห็นไหม สุดท้ายมันก็จะเหี่ยวนั่นเลยนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะอันตรายมากนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมยังมีสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากเนาะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับผมยังมีสาระความรู้ดีๆในเรื่องการเกษตรที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูอีกหลายรูปแบบมากนะครับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายหรอกเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเผื่อใครปลูกเอาไว้กระถางสองกระถาง ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีนะเพราะว่าสูตรนี้เราสามารถฉีดปุ๊บล้างนำไปทำอาหารต่อได้เลยเนาะมันไม่เป็นอันตรายนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่อง การทำเกษตรประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอยากรู้เรื่องการทำมะนาวให้มีลูกไหม หรือว่าอยากรู้เรื่องการหมักฟาง การปลูกต้นหอมนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายขอบคุณทุกการกดไลค์ติดตามนะครับสวัสดีครับ